บอกทริคคุณแม่ๆนิดนึงว่าเวลาที่สมมุติว่าไปโรงพยาบาลลูกไปฉีดยางองแงร้องไห้เนี่ย ติดไว้สักเล่มหนึ่งความที่หนังสือเด็กอ่านให้ฟังตั้งแต่งองแงได้เลยอ่ะสี่ สี่ห้าเดือนเอาได้เลยเพราะว่าอย่างเนี้ยมันจะมีความคล้องจองแล้วเวลาที่เสียงคุณพ่อหรือคุณแม่อ่านหนังสือที่มันเป็นสัมผัสแบบอย่างเช่นหนูตื่นลืมตาเห็นหน้าพ่อแม่เอิ๊กอาร์กเอิ๊กอาร์กเสียงที่มันสัมผัสอย่างเงี้ยถ้าเป็นเด็กๆนะเขาฟังแป๊บนึงเขาจะอึ้งแล้วแบบเหมือนกับเคลิ้มว่าเออเสียงมันสัมผัสแล้วเขาจะใจเย็นลงแล้วภาพสีที่มันโตๆใหญ่ๆแบบเนี้ยเด็กเขาจะตะลึงว่าเอ้ยสีมันสวยแล้วเขาก็มองและอีกอย่างหนึ่งนะคะคือการเปิดหนังสือนิทานเนี่ย ทีละหน้าเนี่ยเป็นการให้เด็กรอคอยเพราะเด็กเขาจะดูว่าโอ๊ยภาพแต่ละอันเนี่ยทำอะไรคุณแม่ใส่เสื้อสีชมพูหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยสามารถอ่านได้จนโตเลยนะคะแต่ว่ามูดมันก็จะเปลี่ยนไปอย่างเช่นนี่อันนี้เอิร์กอาร์กใช่ไหมอ้อแออ้ำอ้ำแล้วก็พอลูกช่วงหัดพูดเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ขยับปากตามอ้ำอ้ำอะไรเงี้ยเขาก็จะเริ่มทำตามแล้วก็จะเสียงก็จะออกมาเร็วขึ้นอันนี้ก็เลยเลือกในชุดที่ว่าเป็นออ่างออ่างทั้งหมดเพราะว่าเป็นเสียงที่เด็กออกง่ายสุดนะคะ
ก็จะเป็น เอาให้เอาเข้าในรูได้ <laughs> ในร่องที่เหมือนกันนะฮะให้เด็กเขาฝึกสัมผัส มันก็ไม่ยากจนเกินไปไม่ง่ายเกินไป ให้เด็กเขาได้พยายามครับพอเขาพยายามสำเร็จแล้วเราก็อย่าลืมตบมือด้วยก็เด็กจะชอบ ครับ เป็นไม้ครับปลอดภัย สีสีเอาเข้าปากได้ แต่ถ้าเป็นคุณแม่ต้องชอบอันนี้แน่เลยเอาไว้ให้กับเต่าเต่า
สิ่งสำคัญนะคะของเด็กแรกเกิดนะคะก็คือผ้าอ้อมค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่เมย์ได้ซื้อเตรียมแล้ว แล้วก็หาข้อมูลเยอะพอสมควรนะคะ เพราะว่าบางอย่างอาจจะเป็นผ้าที่แบบแข็งเกินไปหรือกลัวลูกเราแพ้นะคะ แต่ว่าอันนี้อ่อนโยนต่อผิวลูกเรานะคะ อันนี้ก็เมย์เลือกอันนี้ค่ะ
คือว่าผ้าเนี้ย ใช้จนโตได้เลย ดูผืนนะ ใหญ่อย่างนี้ และที่มัน Amazing ของผ้าคือว่า ตอนที่ร้อนอ่ะก็ห่มแล้วมันไม่ร้อนตอนเย็นห่มก็อุ่นสบาย เป็นผ้าที่ระบายอากาศดีมากนะคะอันนี้ละกันจริงๆมันมีทั้งเป็ด แล้วก็กระต่ายใช่ปะแต่เอาเป็ดก่อนเพราะว่าลูกชายชอบเป็ดมากเมื่อกี้นี่ก่อนที่จะมารีวิวเนี่ยลูกแทบไม่คืนนะคะเป็ดมีเสียง เด็กมือเล็กๆยังบีบไม่เจอพ่อแม่บีบเจอก่อนแต่วันที่เขาบีบเจอเขาจะรู้สึกว่าเขาสำเร็จอะไรบางอย่างแล้วเราเขาบีบเจออ่ะอย่าลืมตื่นเต้นกับเขาด้วยนะ ดังแล้ว แล้วก็แน่นอนนิ่มๆอย่างนี้ จะนมหกจะอะไรหกก็ไม่เลอะคุณแม่เก็บไม่นานเอาไปอาบน้ำด้วยก็ได้นะคะแล้วก็สีสันเนี่ย หนังสือเนี่ยเขาทำดีมากเพราะว่า คำพูดสั้นๆตัวหนังสือน้อยๆ
ครอบครัวเป็ดชอบเล่นน้ำเหรอมีเป็ดกี่ตัวสามตัวใช่ไหมครับนี่คุณพ่อแม่แม่เป็ดลูกเป็ดนะคุณพ่อเป็ดชอบดำน้ำใช่ไหมคุณแม่เป็ดชอบไซขนแต่ลูกเป็ดชอบอะไรลูกเป็ดชอบเล่นโคลน
เด็กก็จะตื่นตาตื่นใจแล้วก็ follow ได้จนจบแต่ทุกเล่มเนี่ยอ่านให้จบทีละเล่มเนาะก็จะได้รู้สึกว่าเป็นการจบงานทีละเล่มฝึกสมาธิด้วยค่ะอย่างนี้พอเริ่มนั่งแล้วเนี่ยเขาก็จะนั่งหยิบมาดูแล้วก็เริ่มคลานเนาะพอคลานเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันจะกระดึบ มันจะมันจะเลื่อนอ่ะมันจะแบบเราจะ ไถไปเรื่อยๆทำให้เด็กเนี่ยรู้สึกอยากจะคืบอยากจะคลานไปข้างหน้าเรื่อยๆมันก็จะช่วยกระตุ้นการขยับของร่างกาย
ผมผมว่าอันเนี้ยจริงๆผมว่าคุณแม่ทุกคนมี เป็นสไตล์คุณแม่ญี่ปุ่นคู่มือการเลี้ยงลูกแบบคุณแม่ญี่ปุ่นภรรยาผมมีเอาตรงๆผมไม่เคยเปิดเลยแต่ภรรยาผมเปิดแล้วภรรยาผมก็ดูตลอด อ่ามันอาจจะไม่ได้ทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่อย่างน้อยมันเป็นทำให้เราเห็น guideline แล้วมันจะเล่ารายรายเดือนไปเรื่อยๆว่าเดือนที่หนึ่งของน้องเดือนที่สองของน้องสามของน้องอะไรเงี้ยครับมันควรจะมีพัฒนาการยังไงหรือเราควรจะต้องเริ่มไปสู่กระบวนการไหนแล้วเริ่มต้องทำอะไรกับเขาแล้วหรือ ถ้ามันมีอาการแบบนี้ในเดือนนี้มันหมายความว่ายังไงอะไรเงี้ยครับผมว่าอันนี้เป็นประโยชน์
อ่านง่ายๆอันนี้ก็แนะนำ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พรรคเพื่อไทยและภาคีเครือข่าย
จึงได้จัดทำกล่องรับขวัญเฉลิมพระเกียรติ
กล่องเสริมพัฒนาการสำหรับเด็กแรกเกิดทุกคนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ช่องทางออนไลน์ของพรรคเพื่อไทย
แฮชแท็กกล่องรับขวัญ